เป็นไงน้อแม่แก้ม
พัดลมแอร์น่ะแหมหอบมันน่ะ มันแตก
ซื้อใหม่เลยเลย
ไปซื้อไม่นั่นล่ะมันบ่มีอะไร
ซื้อรถใหม่ไหมซื้อรถใหม่
เอาแปม เอ้ยฝากจะข้างในล่ะเอาหอไปเลย
เอ้า
เอามากูเนี่ย
เออ
ส่งโฆษณาแป๊บหนึ่ง
โอ้ว้าวลูกกูกูว้าวแล้วครับกูเศร้าแล้วกูว้าวกูว้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องพวกเขาช่องแก้มสกาวเดือนลำเปิด
กูว้าวครับ
โอ้
เที่ยวโอ้ยอีนี่มันตั้งตะโดนแล้วแบบลืมเห็นมัน
ไม่ ตั้งแต่โดนแล้วนะ
โอ้ย
ลาขอเงินแหน่
เอา
มึงมันก็ขึ้นน้ำของโอ้มึงมันมาแต่ใส่สู
มาหอดของเงินพะนะวะบ่ครบ
ฮะ
เลิกครบ
เลิกคบผู้ใด
เอ้า เขาอั่นบอกว่าเขาบ่เว้านำพวกยืมเงินล่ะขอเงินซื่อซื่อนี่แหม
ของเอ้ยเจ้ยชื่อนี่ข่อยจังหวัด
ผู้ใดผู้ใดขอเงินผู้ใดยืมเงินผิดกันโลด
บ่เป็นหยังข่อยข่อยข่อยขั้นดังซื่อ
โอ้
ของมือเก่า
นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ให้อีกแล้ว
ไปจกทลากไปอีก โอ้ยเหี่ยวหัวเราะหาซุปเลย
เนาะ
มันสิตกแตก
เอาสิได้ไหมล่ะมึงว่าดีเตี่ยได้ไหมแท้
โอ้ย ไม่ไม่เลยฉันหัวตะสื่อเขาหัน
เอากระตามันสิซื้อให้ไหม
โทรศัพท์ เดี๋ยวจะป้าไป โทรศัพท์หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าคนเนี่ย
เออ
มีปุ่มกดวิดีโอบ่
ไปยังบัด
คุณปุ่มปุ่มกดวิดีโอของทุกคนเป็นยังไง
เอาก็มีแล้วเนาะ
มีแล้วนะครับผม
เป็นหยัง
เพราะมันบอกก็ยังบอกว่าถึงอยู่
เอาไปยังกันเนี่ย
กูจะมาจังไหนเอา
โอ
ว่าหยัง้เอา กูหาปุ่มอัดวิดีโอ
อีผะ
ของเราบ่พอ
เออ
โทรไป
แล้วโยงทีเนาะเมื่อหนึ่งถืออันกล้องสี่เมื่อหนึ่งหอบ กดวิดีโอให้อายเนี่ยตอนแรกนึกว่าสิอหย่างเด้ฮะเออกดวิดีโอให้อายเนี่ย
อันว่ามีมือกดแหม่
เพิ่งแล้วไปกดปั๊บ
อุ้ยฮอต
สวัสดีครับพี่น้องครับอ้าว
มันเป็นนันเตียฮอต
อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอใครบ้า
ก็ข่อยสิกันเกาดังมากข่อยยังปากเจ้าถือ
อาใจอุ้ย
มามามาติเสีย
อุ๊ย
อันนี้ว่าปานไหนได้นี่อ๋อจังไรคาดเดี๋ยวใครมาที่เอานี่เลยไม่ได้หอยพี่น้อง
มามามันสิเสียพะนะพี่น้อง อุ๊ย หากินง่ายเนาะพี่
นั่นเออ
โอ
ต้องโยก๊ข้อน้ำมาเนี่ย
ย
มันปากกุ้ยเหลีย
เออ
ปากอันพี่แก้มถือบางหันเกาดังมันขั้นดัง ถ้าเกิดว่ามันเห็นได้ไหมมันจะแย่จังขั้นดัง
อุ้ยมันเป็น
ปุ่มปุ่มเกาดังก็มีนะ
มันเป็นหลายเนาะสู
ปุ่มเกาดัง
ภูมิเจ้าได้
เออ
ผู้ฝากหมู่ก็หลาย
โอ้เนาะสู
มานั่งเรียบร้อยเถอะหญิง ไปใส่ละบ่อ่าบ๊ายบาย
อุ๊ย
มันคือ
ก็ได้แต่ที่หนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามไปมาไอ้
พี่น้องครับหนูบอกเลยว่ามาเบิ่งลำเรื่องบ่มีดอก อั่น บทโศกน่ะ มีแต่บทหัว ตลกเบิดวงบ่ได้แท้พี่น้อง
เอาอย่างอ่าคือคนหนึ่งจุดไฟอยู่ในข้อนี่เหรอ
นี่ซุ้มทิม
เออไอ้ยังไงออก
ขี้กะเทยจักมาแต่ไส
ไอ้ยังไงออกมายังไง
บ่ออกจักเที่ย ฤดูแบบนี้บ่เป็นตาคบเด้อ
เพราะมันบางแตกโปะถ้าเจอต้องเตีย
เอ้า อิหยังล่ะคือมีดพากันมิดซีรีส์
หนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดกันเออ
หนาวไหมไม่อาบน้ำค่ะ
เต๋าครับ เหนื่อยไหม
เว
อยากกอดให้หายเหนื่อยจังเลิ
ด
ย
บอกกับผู้สนลำไส้นี่โว้ย
ปุ๊บปากอีพีก็ซื้อ
บอกกับผู้หญิงเนี่ยบอกว่าท่านกลับ
ตัดภาพมาถ่ายบอกกับลูกกับเต้านี่เว้าบ่ม่วนบ่ยินคักบอกกับผู้ชายนี่เต๋าครับ
นี่ก็คือ
หนีจากมันนักแจ่ม
ก็จะมีนี่
ขามันยาวจากแก่เด้
บอกกับลูกกับเต้าอีผี
พี่กระสือ
อุ๊ย
ฮะรู้เป็นพี่กระสือหรือย่า
เพิ่งรู้นะเนี่ยติ
รอผมบ่เคยพอ
มาทีแรกก็อาย เอาไปมาแม่
เดี๋ยวมันก็สิเปลี่ยนไปเรื่อย
เอาไปมายายติเตะปากมึงเนี่ยมื้อใดก็มักหลาย
เออ อย่าลืมกันอย่าลืมกันเด้อ
เอามื้อนี้แม่ใหญ่เบิดเลาไปไสเลาคือบ่มาอั่นอิหยังก่อ
เสียงมันเสียมันล่ำมันลัดมันล่ำหลายคนหมู่มันล่ำหมดขึ้นหมดวันเด้เป็นจังได๋ซะอืม
อืม จักอั่นลำทำนองกาฬสินธุ์จักลำทำนองกาเต้นก้อนจักอิหยังแหน่
เออมาล่ำทำนองการเต้นก่อนให้เบิ่งแหน่
ฮะ
กาเต้นก้อน
ล่ำทำนองการเต้นก่อน
โอ้ย
โอ้โฮยเอาขึ้นรถขึ้นลาเด้อแม่เด้อ
ขึ้นรถเลยอย่าขึ้นล่าสิการเมียน
ก็สิได้เมียนผมมันขึ้นมาคือเก่าบอกครับ
เราเหยียบออกของเราอีหลี84บ่แม่นเราได้หลายติเราได้85
หุบปาก
แต่ว่าอย่างนี่แวะไปนอนบ้านได้นี่
เอามากับพานเฮียนแหม
เออกับพาเฮียนคือกันอีกสันกู
เออ
บ้านเฮียนคือกัน
งั้นจะไปนอนคุณ
กูก็สิไปนอนบ้านคือกัน
จากไปบันนี้จากบ้านไปงานจากหาสิบโลนึงไหม
เออกับบ่ไก่เพื่อน
แย่แย่แย่
แย่
แย่ๆๆเออ
เอาไหมเอาไหมพบพบสิเปิดไหม
เข้าตื่นแล้ว
โอ้ย ตื่นมันก็จะตื่นทำไมไปอยุติ
เดี๋ยว
ไปเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยค่ะ
อ้วนเออดีละเท่า
รถคันนี้ออกเลขดีดีเด้อ
ไปทำแมวที่ไป
เตะลูกเขามาออกมาอยู่
เออ กระถางเนี่ยอยู่นี่ละ
เจ็ด
ฮะไม่น่าจะไปอำลาพาจากรุ่งนภาจลาดแสงแล้วยังยังไม่ออกมาไง
เออ
ไปหาแม่ยัง
อย่าไปเว้านำเลาเด้อเลาเป็นแม่พญาตั่ว
ในพอสองนาทีพอวันต่อทายออกมานั่น
คนไหน
นี่ นี่
นี่เพิ่งออกครับ
บ่ต้องฟ้าวเขาต่ออยู่
เออ
ก็ต้องเฝ้าเป็นคนต่ออยู่
เล่นน้ำบ่
เป็นอันใส่อีก
เล่นน้ำใส่อีก
โอ้ยบอบอบอโอ้ไปนอนนี่นี่มาเออ
บ่เด้อ
ไปไปไป เออนั่นละผ่อนคลาย เออรีแลกซ์โอ้ยเอิ้นจะเอิ้นนี่อิหยังดอก
ไปเล่นน้ำแล้วเขาก็ขุดมันมีน้ำอยู่บ่
ไปเดินทางปลอดภัยสุขุสุขคนอืมเกี่ยเกี่ยคอยกัน
แล้วแล้วเพื่อน
แม่นี่มือเคลื่อนบ่วันทองอืมอืมอืมเอาแม่ข่อยก็
โอ้ย
สิไปหยัง
อุ้ยสัมภาษณ์ดาราเหรอคะ
เออ
ดูดิหนึ่งสองสาม
เออ
โอ้ย
โอแมนมันมันมีคนได้แล้วนะ
อะไรก็ อุ้ย
อุ๊ย
เออไปดีเจ
แม่น
เกลียดลูก
ดิ
แล้วจากเขาก็ทายกันเองซะ
ดีเออโอ้ย
เดี๋ยว อันนี้ก็ทรงทรงผมเป๊ะตลอดเวลาเลยนะวันนี้ไม่ตีไอ้นั่นเหรอ
บ้านได้สัมผัสมันจะเคลียร์อยู่ อืม
ตีไม่ได้วันเนี้ย
รังผึ้งอ่ะ
เอาตี
เรียก
เป็นไข้
ลังเบิงโอ้ย
ปวดหัว
มื้อนี้มันเป็นลังเบิง
อ่า
แตน
เออ
แตนอยู่เทิงหัว ตีแห้งก็บ่ได้
คันมื้อใดสังเกตว่าคันมื้อใดบ่ใส่ผมแสดงว่ามีอันเป็นไป
อ่าอาบน้ำยัง
ไข้ขึ้น
อาบน้ำยัง
บ่อาบค่ะ รุ่นนี้เขาอาบน้ำเที่ยเดียว
อาบมื้อใดไข่มื้อ
อ่า
แม่นแม่ เป็นโรคแพ้น้ำตั่ว
โอ้ยกูว่าบ่แม่นเป็นขี้เหี้ยนแล้วติลูก
อุ๊ยโรคแพ้น้ำแหมแม่ เขาก็แพ้อากาศแพ้หยังแล้วก็แพ้นงแพ้น้ำซื่อซื่อดอก
ติ โอ้ย
อืม
จะอาบทำไมน้ำมีแต่คนสกปรกนั่นแหละอาบน้ำ
นั่น
โอ้ยแม่นบ่โอ้ยเจ๊ก็ได้สูตรนี้นำเขาติ
เห็นบ่ เจ๊เจ๊สูตรเราบอก
คนสะอาดแต่เขาไม่อาบน้ำกันบ่อยหรอก
จริง
มีแต่คนสกปรกก็แหละอาบน้ำบ่อย
นั่น คือยังสร้างตัวละเป็นแสนก็บ่อาบน้ำดูปานนั้นเด้
เออนั่นมันเอาคำนี้มาอันนี้
แมน
มาอ่างอีกแล้ว
และอีกอีกอย่างเนี่ย ช่วยกันประหยัดน้ำ
นั่น
เออ
หน้าหนาว
อ้วน
แม่นทรัพยากรโลกมันจะสิ้นเปลืองไงแม่นางอัคคีพาวาเด้อพี่น้องค่ะ
เสียเอื้อย เอามันย่างข้างหลังอะน่ะ
เอาอีหลี
ย่างมาจากทาง
เจ๊ซีข่อย
โอ้อันซุ่มอันซุ่มสะอาดก็คุยกัน
ไหนนี่ แม่นแล้ว
แม่นค่ะ
ประหยัดน้ำ
โอ้สิอาบเฮ็ดหยังน้ำแหมสามมือยังอยู่ได้เลยเนี่ย
ค่ะพี่น้องกัน
โอ
อุ๊ย
้
ตางตะหนาแปลกตะแคง
หนูบอกเลยว่า วงนี้บ่ธรรมดา
เออ
บ่
กินน่ะ กิน
เป็นงานสุคนอยู่
กินหยังกินปลาเค็มบ่
เออ
ปลาเค็มหรือร้านมัน
อันที่ยายเบอร์เว้าเว้านี่แม่นอีหลีบ่จ๊ะ
อะ
อันยายเบอร์เว้าแม่นอีหลีบ่
โอ้ยยังบอกกับฮอดพ่อแล้วเอาหมูคือเสื้อดอกเอ้ย
เรื่องจริงใช่ไหม
โอ้ยถ้าเรื่องจริงอีหลีนี่อย่าเวอร์คือสิบ่กลมไก่ไปนั่นดอก
เอออีหลี
ย่านอยู่เห็นว่าย่านเขาตีนตีนมากระได
เออ
มึง
เดินทางปลอดภัยค่ะพี่สุบ๊ายบายค่ะ
โอเคพี่การขับรถดีๆนะเดินทางปลอดภัยนะ
สวัสดีค่ะ
เออไปนอนพี่คนครับผม
ไปแล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวเจอกันค่ะ
การขับรถ